Hello everybody สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับ Teacher Fai นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์พื้นฐานนะคะคำที่ หกสิบเอ็ดถึงแปดสิบ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกออกเสียงคำศัพท์กันนะคะ แล้วก็เขียนคำศัพท์ให้ถูกต้องด้วยนะคะอ่ะเริ่มจากคำแรกนะคะอ่ะนักเรียนก็ดูนะคะ G U N ออกเสียงค่ะ gun แปลว่าปืน นักเรียนก็เขียนค่ะ G U N gun ปืนนะคะคำที่สองค่ะ เดี๋ยวเรามา pronounce นะคะ spell that pronounce กันนะคะ H I P P O hippo แปลว่าฮิปโปโปเตมัสค่ะ นักเรียนก็เขียนเองเลยนะคะคำต่อไปค่ะ hit H I T hit แปลว่าตีค่ะ นักเรียนก็เขียนนะคะคำต่อไปค่ะ H O L D hold แปลว่าถือหรือจับค่ะคำต่อไปค่ะ H O M E W O R K homework การบ้านค่ะ คำต่อไปค่ะ H O N E Y honey น้ำผึ้งค่ะ ต่อไปนะคะ H O P hop กระโดดค่ะ หกสิบแปด นะคะ H O R S E horse แปลว่าม้าค่ะ ต่อไปค่ะ คำที่ หกสิบเก้า H U T hut แปลว่ากระท่อมค่ะ คำที่ เจ็ดสิบ นะคะ I N K ink หมึกหรือน้ำหมึกค่ะ นักเรียนก็เขียนคำศัพท์นะคะ แบบตัวอย่างข้อที่ หนึ่ง ข้อที่ หกสิบเอ็ด ให้ครบนะคะ เขียนให้ครบถึงข้อ เจ็ดสิบเลยนะคะ ต่อไปค่ะคำที่ เจ็ดสิบเอ็ดครูฝ้ายจะทำตัวอย่างให้ดูข้อหนึ่งนะคะอ่ะเรามาดูนะคะ J A C K E T jacket แปลว่าเสื้อแจ็คเก็ตค่ะ นักเรียนก็เขียนค่ะหางยาว J A C K E T jacket แบบนี้นะคะ ข้อต่อไปนักเรียนเขียนเองนะคะ ต่อไปค่ะ J E A N S jeans กางเกงยีนค่ะ ต่อไปค่ะ อย่าลืมนะตัว J ต้องหางยาวนะคะ แบบตัวตัวอย่างตัวแรกเลย ต่อไปค่ะคำที่คำที่ เจ็ดสิบสาม J O I N join แปลว่าเข้าด้วยกันค่ะ ต่อไปค่ะ J U I C E juice น้ำผลไม้ค่ะ ต่อไปนะคะ K E E P keep เก็บรักษาค่ะ เจ็ดสิบหก ค่ะ K I T T E N kitten ลูกแมวค่ะ เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ L I V I N G R O O M living room ห้องนั่งเล่นนะคะ ต่อไปค่ะ เจ็ดสิบแปด L O C K lock แม่กุญแจค่ะ เจ็ดสิบเก้า L O G log ซุงหรือท่อนซุงนะคะ ต่อไปค่ะคำสุดท้ายนะคะ แปดสิบ นะคะ L U N C H lunch อาหารมื้อกลางวันค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำศัพท์นะคะ ฝึกออกเสียงและเขียนคำศัพท์ให้ครบถึงข้อที่ แปดสิบ นะคะ หกสิบเอ็ดถึงแปดสิบ นะคะ แล้วเราก็ถ่ายรูปส่งมาให้ Cool Fai ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See you again next time. Goodbye.